สวัสดีค่ะ เรามาดูวิธีการวัดรอบอกรอบเอวกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ใช้สายวัดที่เริ่มจากฝั่งหมายเลข1นะคะ ด้านนิ้วนะคะ สอดไปที่ รอบตัวแบบนี้นะคะ ใต้รักแร้แบบนี้ แล้วก็จับให้มั่นนะคะ ก็คืออยู่ที่ตำแหน่งที่พาดผ่านยอดอกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะคะ ก็คือ สายวัดนะคะ จะต้องขนานกับแนวของสายเสื้อชั้นในหรือว่าขนานกันกับพื้นนะคะ ไม่เอียงหรือว่าไม่โค้งนะคะ ขนานกับด้านหน้าเลยนะคะ เป็นเส้นแนวเดียวกันนะคะ โดยสายวัดนะคะ จะต้องวางพาดผ่านยอดอกแบบนี้นะคะ แล้วก็อ่านค่าตัวเลขได้เลย ต่อไปจะเป็นวิธีการวัดรอบเอวนะคะ ก็คือสอดสายวัดนะคะ ผ่านรอบเอวไปเหมือนกันนะคะ จุดที่เป็นรอบเอวก็คือจุดที่ อยู่เหนือสะดือขึ้นมา1เซนนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการแบบเดิมนะคะ จับให้มั่นนะคะ ไม่ต้องบวกเพิ่มนะคะ ไม่ต้องเผื่อหลวม การที่เราสอดนิ้วเข้าไปเพื่อจับลักษณะนี้นะคะ เป็นการเพื่อจับให้สายวัดอยู่กับที่เท่านั้นเองนะคะ แล้วเราก็สามารถอ่านค่าได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ง่ายๆ แค่นี้เลยนะคะ วิธีการวัดรอบอกรอบเอวนะคะ ควรจะแจ้งเป็นหน่วยนิ้วนะคะ จะได้ ง่ายต่อการสั่งซื้อค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ